Get your fucking hands up.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaz dil นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเช่นเคย กับ ID Server 291 นะครับ ในส่วนวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมารับชมศึกดวลประจำสัปดาห์นะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ลงศึกดวลมาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา ย้อนหลังให้ได้รับชมแล้วกันนะครับผม ซึ่งสัปดาห์นี้ผมก็ได้มาลงในส่วนของฝั่งฮีโร่นะครับ แต่ตกรอบไวมากนะครับผมตกรอบตั้งแต่รอบ 128 คนนะครับ ก็ไม่เปิดดูแล้วกันเนาะเพราะว่าทีมฮีโร่ผมค่อนข้างที่จะอ่อนมากๆนะครับผมก็ขอเริ่มกันที่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับผมผู้ที่ผ่านเข้ามาได้นะครับผมในส่วนของฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นคุณ TMPL นะครับผมคุณ S24 นะครับคุณ YKP นะครับผมแล้วก็คุณนักโทษนะครับส่วนฝั่งขวามือนะครับผมก็จะมีคุณมหาไวไลนะครับ คุณดีลีทนะครับผมคุณเทพแทนนะครับ แล้วก็คุณหายนะบุกนะครับ ฝั่งฮีโร่เนี่ยผมจะเปิดให้ดูทุกคู่แล้วกันนะครับผมเพราะว่าฝั่งฮีโร่เนี่ยค่อนข้างที่จะสู้กันไวนะครับ ส่วนฝั่งปีศาจผมจะเปิดแค่รอบ 4 ทีม แล้วก็รอบชิงเท่านั้นนะครับผมฝั่งฮีโร่เนี่ยผมก็ขอเริ่มมาที่คู่แรกนะครับ ก็จะเป็นการเจอกันระหว่างคุณ TMPL นะครับผมกับคุณ S24 นะครับ ฝั่งขวามือได้เปิดก่อนนะครับผมก็จะเป็นฝั่งคุณ S24 นะครับกาโร่ ulti มาอยู่ที่8,100,000นะครับผมก็ฝั่งคุณ TMPL เนี่ยตายไปก่อน 2 ตัวนะครับผม จีนอสได้ ulti สวนบ้างนะครับ7,100,000นะครับผมแต่ก็ยังไม่มีตัวไหนที่ตายนะครับผม โดนสะท้อนตายไป2ตัวนะครับผม แต่เมื่อสักครู่น่าจะเป็น passive ของแฟลชประกายแสงนะครับ turn ที่2นะครับผม จบไวมากนะครับผมเป็นฝั่งคุณ S24 เนี่ยที่ผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายไปนะครับ คู่ถัดมานะครับผมก็จะเป็นการเจอกันระหว่างคุณ YKP นะครับผมกับคุณนักโทษนะครับ ฝั่งคุณ YKP ได้เปิดก่อนนะครับผมหมาฟ้าบ้านแมน ulti ไปอยู่ที่1,500,000นะครับ ตามด้วยตัวแฟลชประกายแสงนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งได้ ulti สวนมาบ้างนะครับผมโอ้โหแทงท็อปก็ค่อนข้างแรงใช้ได้เหมือนกันนะครับ ulti อยู่ที่ประมาณ1,900,000นะครับผม กาโร่ ulti ตามมานะครับผมอยู่ที่4 ล้านนะครับแฟลชประกายแสงเนี่ยตายไปก่อนนะครับผม ตามด้วยลินลินนะครับตายตามนะครับ เข้าสู่ turn ที่ 2 นะครับผมหมาฟ้าบ้าน ulti ไปก่อนเหมือนเดิมนะครับซูเปอร์ดักชายตายไปก่อนนะครับผม แล้วก็ตามด้วยตัวแทงท็อปนะครับ ulti สวนไปอยู่ที่ 850,000 นะครับค่อนข้างแรงมากนะครับผม แทงท็อปสวนคืนมานะครับผม1,900,000นะครับ กาโล ulti ตามรอบนี้4,200,000นะครับ กาโลสวนคืนมานะครับผม ตามด้วยตัวทัตสึมากินะครับ ulti มาอยู่ที่1,300,000นะครับผมโหโดนกาโลสับทีเดียวนะครับเรียบร้อยเลยนะครับผมสำหรับตัวทัตสึมากินะครับ ซอมบี้แมนได้ ulti หิวเลือดนะครับผมยื้อเข้าสู่ turn ที่ 3 นะครับ turn ที่ 3 ก็แทงท็อปไถมาก่อนนะครับผม โดนกาโลสวนไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยกาโล ulti เรียบร้อยครับผมก็จะเป็นคุณ YKP ที่ผ่านเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายไปนะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่างคุณมหาไวร้ายนะครับกับคุณดิลิทนะครับผม โอ้โหเหมือนจะโยนเกมเลยนะครับผมรอบนี้ ก็ ทำให้ฝั่งคุณมหาไวร้ายเนี่ยผ่านเข้ารอบอย่างง่ายดายนะครับผม กาโล ulti ก็คงจะจบเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับผมคุณมหาไวร้ายก็ผ่านเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายไปนะครับ อีกคู่สุดท้ายนะครับผมรอบ 8 ทีมนะครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่างคุณเทพแทนนะครับผมกับคุณไหนะบุกนะครับ ฝั่งคุณไหนะได้เปิดก่อนนะครับผมโดยตัวแทงท็อปนะครับไถมาอยู่ที่ 901,000 นะครับผม ตามด้วยตัวอะตอมิกนะครับ ปาดมาอยู่ที่ 2 ล้านนะครับผม ฝั่งคุณเทพแทนได้สวนบ้างนะครับกาโล ulti มาอยู่ที่2,900,000นะครับแต่ก็ยังไม่มีตัวไหนที่ตายนะครับ โอ้โหแฟตประกายแสง ulti ตามมานะครับผม1,900,000นะครับแทงท็อปสวนไปนะครับผม ตอนนี้ฝั่งคุณเทพแทนเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากๆครับโอ้โห โดนแฟตประกายแสงด้วยนะครับผม ไล่โจมตีมาอีกนะครับแฟตประกายแสง หน้ากากหวาน ulti สวนมานะครับผม ก็กาโลติดไม่ย่อท้อนะครับ เข้าสู่ turn ที่ 2 นะครับผมแฟตประกายแสงได้เปิดก่อนนะครับ1,200,000นะครับผมซูเปอร์ดักชายเนี่ยตายก่อนนะครับ แฟตประกายแสงไล่โจมตีตามอีกนะครับผมกาโล ulti มารอบนี้นะครับก็ติดโล่ด้วยนะครับผม แทงท็อปไถมานะครับผมก็แทงท็อปฝั่งขวามือเนี่ยตายไปก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผมก็เป็นฝั่งคุณเทพแทนเนี่ยที่ผ่านเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายไปนะครับ มาดูกันที่รอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับผมคู่แรกก็จะเป็นการเจอกันระหว่างคุณ S24 นะครับกับคุณ YKP นะครับผม ฝั่งขวามือได้เปิดก่อนนะครับผมก็เป็นฝั่งคุณ YKP นะครับ โอ้โห กาโร่ฝั่งซ้ายได้เปิดก่อนนะครับผม 8,700,000 นะครับ แฟดประกายแสงถึงกับตายไปก่อนนะครับผม กาโร่อันติสวนคืนมาบ้างนะครับผม 4,800,000 นะครับลินลินตายไปก่อนนะครับผม กาโร่ ตายก่อนนะครับผมกาโร่ฝั่งคุณ S24 นะครับเข้าสู่ turn ที่2นะครับผม หมาฟ้าบ้านแมน ulti มานะครับ ก็ฝั่งคุณ S24 เนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบนะครับเพราะว่ารอบแรกเนี่ยตัว damage ดันตายไปซะก่อนนะครับผม โอ้โหเรียบร้อยครับผมเหลือแค่2ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวซอมบี้แมนกับตัวซูเปอร์ดักชายนะครับ ไม่น่าจะไหวอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็เป็น ยังไม่ตายนะครับผม ยังติดไม่ย่อท้อนะครับสำหรับตัว โอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับโดนกาโร่สับทีเดียวนะครับผมทำให้คุณ YKP เนี่ยผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปนะครับ รอบ4ทีมอีกคู่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการเจอกันระหว่างคุณมหาไวร้ายนะครับกับคุณเทพแทนนะครับผม ฝั่งคุณมหาไวร้ายเนี่ยได้เปิดก่อนเกือบทั้งทีมนะครับแทงท็อป ulti ไถไปก่อนนะครับผม แล้วก็ตามด้วยตัวกาโร่นะครับที่เป็นตัว damage หลักนะครับผม5ล้านนะครับผมแฟดประกายแสงตายไปก่อนครับ ตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับผม4ล้านนะครับ แล้วก็ซอมบี้แมนนะครับผม ulti หิวเลือดขึ้นมานะครับ กาโร่ได้ ulti สวนคืนบ้างนะครับ2,700,000นะครับแต่ก็ ไม่เข้านะครับผม เด้งเลือดโหดมากนะครับผมฝั่งคุณมหาไวร้ายนะครับว่าใส่ตัวลินลินเข้ามาในทีมนะครับผม ก็จบไปอย่างรวดเร็วนะครับผมก็จะเป็นคุณมหาไวร้ายนะครับที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปนะครับผมมาดูคู่ชิงชนะเลิศนะครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่างคุณ YKP นะครับผมเจอกับคุณมหาไวร้ายนะครับโอ้โหแต่เหมือนรอบสุดท้ายเนี่ยคุณมหาไวร้ายจะโยนให้ คุณ YKP ได้แชมป์ไปนะครับผมก็เป็นยังไง ลองไปรับชมแล้วกันนะครับ โยนเลยนะครับผมรอบนี้ ก็ฝั่งคุณ YKP ก็คงจะชนะได้แบบง่ายดายนะครับผม น่าจะโดนกาโร่ไล่โจมตีนะครับผม ตายทั้งทีมนะครับ เรียบร้อยนะครับผมก็ทำให้คุณ YKP เนี่ยชนะไปนะครับทำให้สัปดาห์นี้นะครับผมคุณ YKP เนี่ยได้แชมป์ในส่วนของฝั่งฮีโร่นั่นเองนะครับผม มาดูในส่วนของฝั่งปีศาจกันบ้างนะครับผมผู้ที่ผ่านเข้ารอบ8ทีมมาเนี่ยคนแรกนะครับผมก็จะเป็นคุณเดอะไซคอสนะครับแล้วก็คุณภาษาญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็คุณโบนิโตะนะครับคุณเศรษฐีเรือทองนะครับผมคุณเตอร์นะครับ คุณเปเป้นะครับผมแล้วก็คุณภาษาญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับผมแล้วก็คุณเหมียวเหมียวนะครับในส่วนของฝั่งปีศาจนะครับผมก็ขอเปิดแค่รอบ4ทีมกับรอบชิงแล้วกันนะครับผมคู่แรกนะครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่างคุณเดอะไซคอสนะครับกับคุณเศรษฐีเรือทองนะครับผม ฝั่งคุณเศรษฐีเนี่ยได้เปิดก่อนนะครับโดยตัวโกเคสึนะครับอยู่ที่2,400,000นะครับผมตามด้วยยุงนะครับอาวุธโอ้โห อาวุธ3ดาวด้วงโดนไป7ล้านนะครับผม แรงจัดเลยนะครับ ฟินิกแมน ulti สวนบ้างนะครับผมโอ้โหแรงเหมือนกันนะครับผมฟินิกแมนของคุณเดอะไซคอสนะครับ ยุง ulti โอ้โห7,100,000นะครับผม คนละ 7-8 ล้านนะครับยุงแต่ละฝั่งนะครับ เข้าสู่ turn ที่2นะครับผม ฝั่งคุณเศรษฐีเนี่ยได้เปรียบเพราะว่าความไวกว่าถึง3ตัวนะครับ ฟินิกแมน รอบนี้ ulti ใส่แถวหน้าเลยนะครับ ได้สวนคืนบ้างนะครับผมสำหรับตัวฟินิกแมนนะครับ โหด้วงก็ตายไปก่อนนะครับผม โอ้ยุงไล่โจมตีมา2รอบนะครับ รอบละ1,500,000นะครับผม ยุงไล่โจมตีมา1,500,000โอ้โห damage พอๆกันเลยนะครับ โหโดนยุงไล่โจมตีรอบนี้ เรียบร้อยครับผมทำให้คุณเศรษฐีเรือทองเนี่ยผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปได้นะครับผม มาดูอีกคู่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการเจอกันระหว่างคุณเตอร์นะครับกับคุณเหมียวเหมียวนะครับผม ฝั่งขวาได้เปิดก่อนนะครับผมโดยตัวโบลอสนะครับโอ้โห ulti ใส่ตัว <laughs> ด้วงนะครับผมโดนสะท้อนตายเองไป1ตัวนะครับ ฟินิกแมน ulti คืนมานะครับผม1,900,000นะครับตามด้วยยุงนะครับโห5,600,000นะครับ ราชาทะเลลึกนะครับผม ก็แทบไม่เข้านะครับ 900,000 กว่าๆนะครับผม ถึกมากนะครับผมสำหรับตัวโกเคสึนะครับ turn ที่2นะครับผมโบลอส ulti รอบนี้ ด้วงยังไหวนะครับผม แล้วก็โดนยุงไล่โจมตีเรียบร้อยครับ ยุงไล่โจมตีเกโลเกโลตายตามนะครับผม ฟินิกแมน ulti มารอบนี้ เกโลเกโล โอ้โหโดนยุงไล่โจมตีนะครับผมทนไม่ไหวนะครับ โกเคสึถึกมากนะครับ โดน ulti แค่1 ล้านกว่าๆเองนะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับผมโดนไล่โจมตี2 ต่อ 2นะครับผม ยุง ulti มา3,300,000นะครับผม ฟีนิกแมนยังเหลืออีก1ชีวิตนะครับ เข้าสู่ turn ที่4นะครับผม เจอโบลอส ulti มานะครับผม1,200,000ยุงไล่โจมตีตามนะครับเรียบร้อยครับผมก็เลยทำให้ฝั่งคุณเหมียวเหมียวเนี่ยผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปนะครับผม มาดูคู่ชิงชนะเลิศนะครับผมก็จะเป็นการเจอกันระหว่างคุณเศรษฐีเรือทองนะครับกับคุณเหมียวเหมียวนั่นเองนะครับผม ฝั่งคุณเศรษฐีเรือทองได้เปิดก่อนนะครับผม โดนโบลอส ulti สวนมานะครับ2,400,000นะครับผม ยุง ulti สวนคืนนะครับ5,500,000นะครับผม ตามด้วยตัวฟินิกแมนนะครับเผาไปอยู่ที่1,600,000นะครับจีนัทตายไปก่อนนะครับ เข้าสู่ turn ที่2นะครับผม โกเคสึ ulti เปิดไปก่อนนะครับยุงไล่โจมตีตามนะครับผมโบลอสตายก่อนนะครับผม ดูท่าทางแล้วเนี่ยเหมือนจะแพ้ความไวกันนะครับผมเพราะว่าฝั่งคุณเศรษฐีเรือทองเนี่ยค่อนข้างที่จะความไวมากกว่านะครับ ยุง ulti มารอบนี้4,800,000นะครับผมโกเคสึตายไปก่อนแล้วนะครับ ยุงโดนไล่โจมตีโอ้โหเรียบร้อยครับผมทน damage ไม่ไหวนะครับก็ทำให้คุณเศรษฐีเรือทองเนี่ยชนะไปนะครับผมทำให้แชมป์ศึกดวลฝั่งปีศาจในสัปดาห์นี้นะครับก็ตกเป็นของคุณเศรษฐีเรือทองนั่นเองนะครับผม ก็จบกันไปนะครับสำหรับการพารับชมในส่วนของศึกดวลประจำสัปดาห์ของเซิร์ฟเวอร์ 291 นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ